รถรุ่นนี้ถ้าซื้อมาคันเดียวไม่จบนะครับ
ไม่จบทำไมพี่
ไม่จบนะ เพราะว่าใครออกรุ่นนี้ต้องออกเพิ่มอีกหนึ่งคัน เอาคันนี้ไป <laughs> ขวัญใจรถสไลด์ ไม่จบ
ไม่จบเลย
ต้องเอาคันนี้ไปลากแล้วก็เอาไปสไลด์บ้างนะ
เอาไปลาก
เพราะว่ามันรุ่นขวัญใจรถสไลด์ ถ้าอยากให้จบต้องซื้อสองคัน
ซื้อสองคัน
หยอกหยอกหยอกมีบ้างมีบ้าง
หยอก
เห็นคอมเมนต์กันจังเลยนะขวัญใจรถลาก ขวัญใจรถสไลด์ ต้องยกให้เขาเลย MG
อื้อหือ
นะเอาพี่น้องรถจะสไลด์หรือไม่สไลด์
ครับ
จะต้องซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคันหรือยังไง
อืม
นะสัมมปีนะสัมมพัฒน์คอมเมนต์เข้ามาแตกต่างกันไป มันอยู่ที่รถและก็การรักษาด้วย รุ่นรถก็ มีเหมือนกัน แต่มันเป็นบางคันไม่ได้เป็นทุกคันนะครับเอ้า
อ่า ครับ
MG HS โฉมปี 2020 ออกใหม่1,100,000
อือหือ
วันนี้ ล้านหายไปแล้ว <laughs> ขาย600,000พอ เอา
โอ้ยก่อยตามมุกมาทันเลยเว้ย
หัวล้านไม่มีแล้ว ขาย600,000พอ
อืม
600,000พอ
600,000พอ
นะเพราะว่าคันเดียวไม่จบ
ไม่จบ
ต้องซื้ออีกคันเพิ่ม
ต้องซื้อเพิ่มอีก600,000พอเนาะ
ขวัญใจรถสไลด์ นะสวยงาม นะตอนนี้คันนี้เพิ่งลากมานะ
โอ้ย
เพิ่งลากมาบัดมา
โอ้ย
โอ้กูจะซื้อดีไหมเนี่ยตอนแรกก็จะเอาอยู่
ก็ไม่จะเอาแล้ว
บอกว่าเพิ่งลากมาอุ้ย สบายใจเลยพี่
เอาไปก่อนได้
หยอก สวยงาม
อือหือ
ถ้าอยากให้จบนะ
ครับ
รถสไลด์คันนั้นก็ขาย
อ่า
ขายเท่าไหร่นะลุง 30,000
30,000 30,000
30,000
ลุงอ้วนนะจ๊ะ
ลุงอ้วนนะจ๊ะ ขับได้ปกตินะ เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหา
ลากปกติไหมพี่
ลากครับปกติยังไม่เคยลากคันนี้ยังไม่เคยลาก
โอ้
อาจจะลูกค้าออกไปอาจจะได้ลากก็ได้
อาจจะได้ลาก
ราคาหายไป 50% จากป้ายแดง1,100,000วันนี้ขายแค่600,000ครับ
อือหือ
ลดราคาลง 50% ซื้อคันเดียวไม่จบ
ไม่จบไม่จบ
นะ ชาวเน็ตเขาบอกว่าซื้อคันเดียวไม่จบ
ครับ
ต้องซื้อเพิ่มอีกคันนึง
อืม
รถลากหรือรถสไลด์
อืม
แต่รถเดิมหมดนะสวย นะอ้าวก็วัดกันดูว่าคันนี้จะจบไหม จบไหมเดี๋ยวรู้
ใจไม่ใจ
แต่ขายไปหลายคันก็จบหมดนะ
เออ
ยังไม่ลาก <laughs> หรือไม่รู้เขาอาจจะไม่ลากก็ได้เขาคืนรถไปเลย
คือรถเลย
เอาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่
7,000ครับ
7,000 บาทนะฮะออกรถ0 บาททุกเครดิตวิธีการจอง add ไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel
ให้ผ่อนเบาๆ อีกคันหนึ่งไปผ่อนรถสไลด์
<laughs> อีกอันหนึ่งก่อนรถสไลด์
รถสไลด์
ปีแรกผ่อน 7,000 ปี2ผ่อน 10,000 วิธีการจอง add ไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรียงให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น แจ๋ว